สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ ชาแนล มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิง ต้นไม้เนาะพันไม้ ไปเที่ยวตลาดไทยลาวมาอยู่โพนพิสัยเฮานี่ล่ะ เนาะก็เลยได้พันไม้มา ได้มาหลายอย่างอยู่พี่น้อง ทุเรียนก็งามงาม ได้ต้นทุเรียนมาพร้อมหลายสายพันธุ์เนาะ ต้นไม้ ต้นบักฮวงก็มีต้นบักพริกก็มีบักเขือก็มี อันนี้บักฮวงแก้วกลางดงมาสั่นเพิ่นว่าครับพี่น้อง แก้วกลางดง ต้นละสิบบาทพี่น้องแก้วกลางดง ต้นละสิบบาท อ่ามีมะเขือเปราะ เขือไล่ข้างกบเฮานี่แหละ อ่าพริก พริกชี้ฟ้าว่าสั่นเพิ่นว่าพริกชี้ฟ้าเนาะ หลายต้นอยู่ได้มา ก็มีต้นทุเรียนพร้อมพี่น้องนี่เออลองสิลองเบิ่ง <laughs> เอามาเสริมอีก อันนี้ก็ปลูกไว้แล้วล่ะโอ้น ปลูกไว้แล้ว อันนี้ก็พันธุ์ ทุเรียนพันธุ์อะไรอย่างเนาะ แขกดำว่าซั่นว่าเนาะพันธุ์แขกดำ ซื้อมามาปลูกไว้ กำลังแตกยอดกำลังนั่นแหละครับพี่น้องไปอ่อน ตัวนี้สองร้อยไปนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้น้อยนี่พันธุ์แขกดำ สองร้อยตัวนี้น้อยหนึ่งเพิ่นว่าสุดยอด อ่าท่านได้ผลเป็นมากมากกิโลละพันว่าซ่านเพิ่นว่า แม่นอยู่บ่พญศักดิ์ได้ลองเบิ่ง ลองเบิ่งกันนะซั่นน่ะแม่นอยู่บ่ บ่ได้ขายได้กินเก่าดอกเนาะ <laughs> บ่ บ่หวังดอกกิโลละพัน เขาแต่ว่าได้กินก็เอา มากเด้ อ่านี่ก็ซื้อมาใหม่พี่น้องนี่ <coughs> อันนี้หมอนทอง นี่พันหมอนทอง ต้นงามอันนี้ก็สองร้อยพี่น้องสองร้อยห้าสิบต้นนี้ คู่หนึ่งคู่ละห้าร้อย เออเบาใหญ่ เป็นว่าต้นละสองร้อยห้าสิบ คู่หนึ่งก็ห้าร้อยก็ซ้ำต้นละสองร้อยห้าสิบแล้วพี่น้อง เอามาหมอนทองนี่ก็เอามา สามต้นเนาะ อันนั้นก็หมอนทองกันแต่ว่าอันต้นน้อยนั่น ต้นน้อยถุงน้อย มีถุงนี่ครับเป็นถุงอันถุงใหญ่นั่นสองร้อยห้าสิบ อ่าต้นนี้ถุงน้อย ถุงน้อยต้นละร้อยพี่น้องนี่นี่ ต้นละร้อย ถุงน้อยเด้ ถุงดำถุงดำน้อย ถุงดำใหญ่ ต้นละสองร้อยห้าสิบ นี่อันนี่พร้อมที่พี่น้องนี่ เอ่อต้นนี่ก็ เอ่อต้นแมงดาว่าท่านเพิ่นว่านี่ ต้นแมงดา ต้นแมงดานี่แต่ลองเด็ดดมเบิ่งดูมันหอมหอมเลย หอยเด็ดเบิ่งจัง อืมหอมไม่ดีพี่น้อง อืมหอมหอมก็แมงดานี่แหละ ต้นแมงดา ต้นละสามสิบห้าบาท ต้นแมงดา ต้นละสามสิบห้าบาทมันเอาไปตำใส่แก้วใส่ปน ซื้อมาสองต้น เออต้นนี้ก็อยากเหลืองแน่ เริ่มหดน้ำมือ ต้นละสามสิบห้าบาท ต้นแมงดาหอมอยู่ตัวละพี่น้องเอ้ยหอม อืมหอมใส่แก้วใส่ปนมาสั่น แต่ผู้ห้อมัก หอมอีดีหอมวันแมงดาเลย ซื้อมาหลายต้นที่พี่น้องอุ้ย ทั้งต้นไม้ต้นนี้ บักเอ่อมะละกอแขกเอ่อมะละกอแก้วกลางดง แล้วก็ พริกชี้ฟ้ามะเขือลายเนาะเขือลายข้างกบ มีแนวทาง บันพี่น้อง เป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเด้อในโตดีมานำอาจารย์โอเล่ นำอาจารย์โอเล่เพิ่นว่าได้มาแล้วเด้ เข้ามาสองงวดสามงวดแล้ว นะสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง น่ามาแล้วพี่น้องบัดนี้ หลังจากเบิ่งต้นไม้แล้วเฮาก็ มาเบิ่งของดีงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเนาะ อาจารย์โอเล่เพิ่นให้มา อ่าวิ่งห้าร่องสามมาสั่นเพิ่นว่าผู้ใดมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ จัด อ่าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเนาะตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอา เออนี่ตัวเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นห้าห้าว่าสั่น ห้าห้ากับเก้าสามเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทาง มักกะจัดคัดกับพานว่าสั่นเด้อาจารย์โอเล่เพิ่นว่าเขามาสองสามงวดแล้ว เนาะ เขามาสองสามงวดแล้ว อืมก็เขาอีดีแหละพี่น้องพอ พอยายสาวไปเบิ่งน้ำเพิ่นแล้วเขาอยู่ อืมเขาอยู่ แต่ว่า หางบ่เดี๋ยวมาลงอีกดอกเพราะว่ามัน วันนั้นพญาศักดิ์เก่ามาลงอยู่เขาไปสองสามงวดแล้วบัดนี้ บ่มาเว้นอีกงวดหนึ่งเนาะก็เลย บ่เขาก็เลยพักแต่ว่าหลังจากบ่เอาไปลงงวดหนึ่งเขามาตลอดพี่น้องบัดนี้ เขามาตลอดเลย มันก็เลย <laughs> ลองเอามาเขาเบิ่งอีกอ่าบรรยากาศยามเช้าจะมาหดต้นทุเรียน ก็เลยมาลงอีก อืม ลองเบิ่งงวดนี้เป็นเลขสัญจรว่าซั่นเพิ่นว่า เลขสัญจรอืมอยู่โคราชว่าซั่น แนวทางเนาะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน อ่ะอีกจักรอบ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขาเด้อ มักก็จัดขัดก็ผ่านว่าซานอาจารย์โอเลว่า เมื่อก่อนเพิ่นก็เน้นให้สิบสี่ ตรงๆเลยพี่น้องสิบสี่เนาะ วันนี้ก็นี่ละเพิ่นขีดไว้นี่ละอันที่เพิ่นเน้นแล้วก็ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง อ่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิรดน้ำต้นทุเรียนอีกกัน ปูนทางพุ่นปลูกไว้ ปลูกไว้อัน มันยังบ่ให้เต็มก็เลยเอามาเสริมอีกซื้อมาเสริมสี่ต้นเนาะ สี่ต้น คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อ นี่ละเป็นแนวทางพี่น้อง จวดเลยท่านบ่เนาะ คลิปนี้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ